ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดเป็นวงกว้าง ทีมแพทย์และพยาบาลประสบปัญหาอย่างหนักในการจัดหาสถานที่ในการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉิน ด้วยความตั้งใจของศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน RISC by เอ็ม คิว ดี ซี ร่วมกับบริษัท EEC Engineering Network จำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านงานออกแบบ งานวิศวกรรมเครื่องกลและไฟฟ้า ได้มีแนวคิดและนำองค์ความรู้ที่หลากหลาย เพื่อช่วยเหลือทีมแพทย์และบุคลากรด่านหน้า รวมถึงสร้างสุขภาวะที่ดีให้ทุกชีวิต ต่อยอดสู่การสร้างประโยชน์เพื่อสังคม จึงได้ร่วมกันผลิต ห้องฉุกเฉินความดันลบ หรือ Negative Pressure ER หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Fresh Air เพื่อเพิ่มพื้นที่การรองรับผู้ป่วย มีการคำนึงถึงหลัก Health and Well-Being ที่มีการออกแบบพื้นที่ควบคุมแรงดันลบ เน้นคุณภาพอากาศเทียบเท่าห้องผ่าตัด รวมถึงการออกแบบห้องตามหลักการอนุรักษ์พลังงาน และการออกแบบเพื่อสุขภาพจิตที่ดีประกอบกัน การออกแบบงานระบบได้มีการแบ่งแยกพื้นที่ และทิศทางเข้าออกของผู้ป่วยและแพทย์อย่างชัดเจน โดยมี Anteroom ก่อนเข้าพื้นที่และก่อนออกจากพื้นที่ การจ่ายอากาศภายในห้องเป็นแบบ Unidirectional Airflow เพื่อควบคุมทิศทางการไหลอากาศในพื้นที่ สร้างความปลอดภัยแก่บุคลากร และมีระบบระบายอากาศเสียโดยตรงจากบริเวณหัวเตียงผู้ป่วย โดยนำไปผ่านการกรองด้วย HEPA Filter และฆ่าเชื้อโรคก่อนระบายทิ้งสู่ภายนอก ทำให้ปลอดภัยทั้งภายในและบริเวณโดยรอบ และมีการเติมอากาศบริสุทธิ์เพื่อทำให้มีการแลกเปลี่ยนอากาศใหม่ตลอดเวลา โดยแยกแต่ละพื้นที่ดังนี้ พื้นที่ทางเข้าออกของแพทย์เพื่อเตรียมเข้าห้อง ออกแบบระบบอัตราการถ่ายเทเปลี่ยนอากาศ สิบ รอบต่อชั่วโมง ส่วนหัตถการมีการออกแบบระบบอัตราการถ่ายเทเปลี่ยนอากาศมากกว่า สิบสาม รอบต่อชั่วโมง การออกแบบทางสถาปัตยกรรมได้คำนึงถึงการป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อโรคบนพื้นผิวของห้อง ออกแบบตามหลักด้านสุขอนามัย และการอนุรักษ์พลังงาน คล่องตัวในการขนย้าย โดยวัสดุและอุปกรณ์ภายในห้องประกอบไปด้วย ผนัง Isowall ทำความสะอาดง่าย พร้อมติดตั้งฉนวนโพลียูรีเทนชนิดกันไฟลาม ความหนา สอง นิ้ว เพื่อป้องกันความร้อนจากภายนอก ประตูทั้งหมดเป็น seal door ป้องกันการรั่วไหลของอากาศ พื้นห้องปูกระเบื้องยาง ตามมาตรฐานสำหรับห้อง clean room ประตูหลักกว้างเหมาะสำหรับรถเข็น และการขนย้ายอุปกรณ์ต่างๆ ขนาดห้องสามารถวางเตียงผู้ป่วยได้หนึ่งเตียง รองรับทำหัตถการฉุกเฉิน แสงสว่างภายในห้องเลือกใช้ช่วงอุณหภูมิสีของแสงที่ สี่พัน เคลวิน พื้นผิวภายในห้องเน้นสีขาว ง่ายต่อการมองเห็นหากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นภายในห้อง ห้องได้มีการจัดเตรียมงานระบบไฟฟ้า ไว้สำหรับรองรับไฟฉุกเฉิน เต้ารับปลั๊กเสียบไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์แบบเคลื่อนย้ายได้ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์หัวเสียบไปป์ไลน์ออกซิเจนสำหรับเครื่องช่วยหายใจ รองรับอุปกรณ์ทางการแพทย์ของทางโรงพยาบาล การออกแบบผนังภายนอกให้สามารถเปลี่ยนสีของแสงได้ตามช่วงเวลา เพื่อผ่อนคลายและให้ความสว่างโดยรอบ โดยช่วงกลางคืนเปิดไฟโทนสีอุ่น และช่วงกลางวันเปิดไฟโทนสีฟ้า ซึ่งจะช่วยลดความเครียด และสร้างความผ่อนคลายได้รวดเร็วกว่าถึง สาม เท่า เมื่อเทียบกับแสงสีขาว ห้องฉุกเฉินความดันลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Fresh Air ออกแบบให้มีความเรียบง่ายสวยงาม ใช้วัสดุกันแดดและฝน มีขนาดที่สามารถนำไปใช้ได้ทุกสถานที่ แม้ในพื้นที่จำกัด เราเชื่อว่าด้วยองค์ความรู้ ความมุ่งมั่น และการปรับใช้นวัตกรรมของเรา จะเป็นส่วนที่ช่วยเหลือและแบ่งเบาปัญหา ให้กับทีมแพทย์และบุคลากรด่านหน้า รวมถึงสร้างคุณภาพชีวิต และสุขภาวะที่ดีให้ทุกชีวิต ต่อยอดสู่การสร้างประโยชน์เพื่อสังคมต่อไป